ไฮ ศรุญสธร ธนวัฒน์นวัฒน์ทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ไฮ ศรุญสธร ธนวัฒน์นวัฒน์นักแสดงจากTharnType The Series Season สอง ทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญที่ผ่านมา พร้อมกับเหล่าแฟนคลับคนรักไฮที่พร้อมใจกันมาร่วมทำบุญสร้างกุศลไม่ว่าจะเป็นการถวายเพลพระ ถวายสังฆทาน ปล่อยปลาให้อาหารปลา นอกจากนี้หนุ่มไตเติ้ล ธนธร เสนางคณิกร คู่จิ้นยังแอบยกเค้กเซอร์ไพรส์ไฮหลังจากไหว้พระเสร็จ ทำเอาแฟนคลับถึงกับลั่นชัตเตอร์ถ่ายรูปกันรัวๆ แถมหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์รุ่นพี่ที่TharnType The Series ก็ส่งกระเช้าดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วย ความรู้สึกของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับวันนี้เป็นบุญใหญ่มากแล้วก็ปกติไม่เคยทำแบบทำบุญใหญ่ขนาดนี้มาก่อนยี่สิบห้าปีวันเกิดใส่บาตรอย่างเดียวอะไรอย่างนี้แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีด้วยได้ทำบุญกับแฟนคลับแล้วแฟนคลับวันนี้มาเยอะมากดีใจมากๆครับเออวันนี้ทำบุญหลักๆก็คือถวายเพลพระก่อนเที่ยงแล้วก็ปล่อยปลาถวายสังฆทานเอ่อถวายสังฆทานร่วมกับแฟนคลับครับตอนแรกคือรู้อยู่แล้วว่าเติ้ลมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์ตรงนี้แล้วแบบตอนเที่ยงอ่ะเซอร์ไพรส์แล้วเหรออะไรอย่างนี้ก็ตกใจเหมือนกันดีใจดีใจครับขอให้TharnType The Series Season สองปังๆแล้วก็คู่ของเราปังๆครับคือแบบเนี่ยแหละบุญใหญ่ของเราที่ทำในวันนี้ก็คือของขวัญของขวัญพิเศษของเราแล้วเป็นบุญใหญ่ของเราแล้วกลัวไหมเฉยๆแต่แต่เชื่อนะเชื่อเรื่องแบบพวกนี้แต่ว่าแบบเราเราไม่ได้แบบเชื่อจนจนแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะแบบงมงายเอองมงายไม่ไม่ไม่ถึงขั้นงมงายแต่ก็เชื่ออยู่กับปัจจุบันดีที่สุดครับว่าเหตุสุดวิสัยครับพี่คือเราเราเล่นฟิตเนสหน้าปากซอยใช่ไหมแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกวันคือมันไม่มีอะไรแต่ว่าเผอิญวันนั้นน่ะมีมอเตอร์ไซค์มาจอดเทียบแล้วเขาจอดชิดแล้วก็โดนรถเราแค่นั้นเองเป็นรอยตัวเราไม่เป็นไรเลยคือเราก็เล่นเล่นเล่นเสร็จปุ๊บออกมาอ้าวทำไมเขาจอดชิดขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วเรารถบิ๊กไบค์ไงรถมันก็หนักแล้วเรากว่าจะเข็นออกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกแบบ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกวันอยู่แล้วว่ามันชั่วแต่ว่ามันก็ถือว่าได้บุญในวันนั้นก็คือวันวันนี้วันเกิดผมแล้วทีนี้เขาแบบติดต่อมานานแล้วด้วยแล้วก็คือคุยกันคุยกันก็คือเรื่องเวลาครับมันไม่ลงล็อกอะไรอย่างนี้แต่ก็เราเลือกงานบุญไว้ก่อนเพราะว่าเราล็อกมานานแล้วแล้วแฟนคลับมาเยอะด้วยเราไม่อยากให้แบบแฟนคลับแบบเสียความรู้สึกไงเราก็เลยแบบเอาตรงนี้ก่อนได้เสียได้แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็งานงานงานใหม่ก็เข้ามาเอง อ๋อก็คือแบบผู้ใหญ่เขาติดต่อมาครับว่าแบบมีเขาเรียกเหมือนเป็นไปเป็นแบบไอดอลทางจีน แต่ว่าด้วยสัญญาด้วยข้อเงื่อนไขต่างๆ ที่เราเล่นซีรีส์คือเราแบบ คิวมันชนกันก็เลยแบบไม่สามารถ จะแบ่งคิวไปได้ แต่ว่า อีกไม่นานก็สามารถแบบขยับได้ใช่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นโค้ช เอ่อลิซ่าแบ็ควงแบ็คพิงครับเป็นโค้ช ใช่ ทั้ง ไอ จี Twitter นะครับ high สามสิบหก underscore นะครับ H A I I สามสิบหก underscore ครับเรางานนะครับก็มีTharnType The Series Season สองนี่ครับรับบทเป็นเซอร์รัตนะครับ on วันแรกนะครับ หก พฤศจิกายนครับผม on เวลานะครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับผม